สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับวานนะผมให้ดูนะครับ กรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะฮะ เนื้อทองคำ พิมพ์เล็กนะฮะ สภาพที่เรียกว่าช้ำนะครับ หย่อนสวยโดนเลี่ยมมานะครับ ใครที่ยังไม่ดูนะฮะ ไปดูคลิปนะครับที่แล้วได้เลย วันนี้เนี่ยผมได้มานะครับ องค์หนึ่ง เหมือนกันเลยนะฮะ กรมตำรวจ แปดสิบ ปี เนื้อทองคำพิมพ์เล็ก นะครับ แต่องค์นี้เนี่ยสภาพดีมากนะครับ ต่างจากองค์เมื่อวานเนี่ยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้พี่ๆดู นะครับ แล้วก็จะให้ดูสภาพนะครับเอาใจ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามกันโอกาสดีนะครับ เมื่อวานดูองค์สภาพช้ำไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวมาดูสภาพสวยๆ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ กรมตำรวจแปดสิบปี นะครับ ได้การ์ดมานี่นะครับ การ์ดยังสภาพสวยเห็นไหมพี่ๆดูสภาพสวยมากนะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะระบุชัดเจนนะครับ พระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์กรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ ใหญ่มากนะครับ ที่วัดโสธร นะครับ วรารามวรวิหารนะครับ นี่วันที่ระบุชัดเจนนะฮะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าสามแปด นะครับ สร้างด้วยทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองสูงมากนะครับ จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับ นี่ผู้จัดสร้าง นะครับ ระบุชัดเจนบริษัทนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลย นะครับ นี่มีใบนะฮะ นะครับ ใบการันตีนะครับ ตัวเลขจะต้องตรงกับ พระนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูพระกันนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ นี่ซองกระดาษนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ให้พี่ดู นะครับ นี่ ซองกระดาษนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ ซองกระดาษ นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ เอาแบบ ชัดๆกันไปเลยนะฮะ นี่ขออนุญาตเปิดนะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้ นะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับ แล้วอยากจะขายสามารถติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่า นะครับ สภาพสวยๆเนี่ยนะครับ ราคาดีนะฮะ ราคาสูงนะครับ นี่ นะครับ แต่หย่อนสวยเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ พระเนี่ยสภาพไม่สวยเนี่ย ผมบอกงี้แล้วกัน สภาพไม่สวยเนี่ย ยังไงราคาไม่เท่ากับสภาพสวยๆอยู่แล้วนะ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่สภาพสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมพี่ๆนะครับ องค์นี้เนี่ยสภาพต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องก่อนนะ สภาพถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สำหรับผมเนี่ย ผ่านการเวลามาเนี่ย พระนะครับที่เก็บเนี่ยจะต้องเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ พี่ๆลองลองนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมผมเลย นะครับ นี่เห็นไหมพี่ ขออนุญาตส่องก่อนนะ นะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ นี่พี่ๆดูนะครับ นี่ ผมให้ดูนะครับ องค์จริงนะฮะ เนื่องด้วยกล้องนะครับ มันจะถ่ายทอดในเรื่องของเอ่อ เอาหลักๆพ่นทรายประกายเพชรเนี่ย หรือพ่นทรายทั่วไปสำหรับเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำเนี่ย การถ่ายทอดให้พี่ๆเห็นเนี่ย มันจะไม่เห็นผิวนะครับ องค์จริงเนี่ยนะครับ จะมีผิวแบบ เอ่อ ผิวมันจะระยิบระยับนะครับ ถ้าออกแดดเนี่ยจะเห็นชัดนะครับ นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจจะให้ดูยังไงได้ เอาไม่ ไม่ ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมให้ดูความคมชัดขององค์นี้แล้วกันนะฮะ นี่ เห็นไหม พี่ๆดู นะครับ ผมดูด้านบนนิดนึงนะครับ โอเค ด้านบนมีกระแทกนิดนึง แต่ถือว่านะครับ ไม่ได้โดนอะไรเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ นะครับ นี่พี่ๆดูนะฮะ เห็นไหม นะครับ ด้านบนมีโดนนะฮะ แต่ถ้าพี่ไปย้อนดูคลิปที่แล้วเนี่ย ด้านบนขององค์นั้นเนี่ยจะมีโดนเยอะกว่า องค์นี้เนี่ยน่าจะโดนประมาณสัก สองสาม เม็ดนะครับ นี่ แต่ดูจมูกนะฮะ จมูกสวยนะครับ นี่โด่งเลยนะ โด่งเลยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ องค์นี้เนี่ยไม่โดนเลยนะ จมูก แล้วก็คอชัดมากนะครับ สามเส้น ผิวเดิมนะ อย่างที่ผมบอกว่าลักษณะหลวงพ่อโสธรเนี่ย ปกติถ้านอนกล่องเนี่ย พวกกำมะหยี่เห็นไหม พี่ๆดู เห็นไหม แดงๆแบบนี้นะครับ จะต้องติดองค์พระ นะครับ นี่ แล้วมีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเม็ดทรายนะ บางท่านก็จะเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น เป็น เอ่อ เป็น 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 เอ่อ ผมก็พูดยากนะ ไม่แน่ใจว่าตรงบริเวณเม็ดๆเนี่ย เป็นพระธาตุหรือเป็นเศษทรายเสกนะ นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ นะครับ นี่ นะครับ ก็จะติดองค์พระ นะครับ เนี่ย พี่ๆดูโดยรวมนะครับ ดูผิวเนี่ยจะดูยากนะครับ นี่ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะถ่ายไม่เห็นผิวขนาดนั้นนะครับ นี่ แต่อยากให้ดูฟอร์มพระ ดูความคมชัดนะครับ เนี่ย เห็นไหม รายละเอียดขนาดเส้นคอเนี่ยยังมีความแบบ นะครับ ความเนียนนะครับ แบบเนี้ย แท้ดูง่ายนะครับ สภาพร้อยเลยนะฮะ องค์นี้ นี่นะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ นี่ นะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าสภาพนอนกล่องเนี่ย พี่ๆดูนะฮะ มุมเนี้ย ถ้าผ่านการเลี่ยมไปดูองค์ที่แล้วนะครับ จะมีรอยจิก รอยจับนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีนะฮะ เพราะว่านอนกล่องนะครับ อันนี้เป็นวิธีการพิจารณาเบื้องต้นนะฮะ ถ้ามุมเนี้ยมีรอยการจิกเนี่ย พี่ๆสันนิษฐานไปเลยว่าองค์นี้นะครับ อาจจะผ่านการเลี่ยม นะครับ นะครับ ไม่ใช่องค์นี้องค์องค์ที่พี่ดูแล้วมีรอยจิกเนี่ยนะครับ อาจจะผ่านการเลี่ยมนะครับ ถ้าองค์เนียนๆแบบนี้นะครับ ไม่เลี่ยมแน่นอนนะครับ นี่ เขาจะมีการจับนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นทางแท่งเลยนะครับ จับบริเวณนี้ ส่วนใหญ่นะเท่าที่ผมเห็นจับเข่า แล้วก็จับเต็มแท่งตรงนี้ แล้วก็จับมุมตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็แล้วแต่ช่างนะครับ นี่เห็นไหมผิว นะครับ สภาพแบบนี้ถือว่าสวยนะครับ นี่หลักๆเนี่ยการดูกรมตำรวจเนี่ยจุดใหญ่ที่เขาดูเขาจะดูจมูกนะครับ จมูกจะต้องไม่โดนนะครับ ไม่บี้ไม่แบนนะครับ เห็นไหม จะมีความแหลมนะครับ พี่ๆดูความคมชัดดูความสวย นะครับ แบบนี้เรียกว่าสวยนะครับ นี่ อาจจะมีบางจุดนะครับ ถ้าเราเจาะไปอ่าอาจจะมีเม็ดพระศก ที่โดนบ้างนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยจมูกถือว่าพระสวยนะครับ คอชัด นะครับ ผิวเดิมนะฮะผิวเดิมนอนกล่องเลยแบบนี้ นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโล่ นะครับนี่วันนี้ เห็นไหมครับ องค์ที่แล้วเนี่ยโล่น่าจะคมกว่านะนะครับ แต่หลักๆองค์นั้นเนี่ยจะโดนค่อนข้างโดนโดนเยอะนะครับ องค์นี้เนี่ยไม่โดนเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับเนี่ย นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกล่องนะครับเนี่ยพระจะนอนกล่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการ์ดนะครับนี่ระบุชัดเจนนะฮะ number นะครับ แบบนี้ นะครับนี่ นะครับ ก็เอามาให้พี่ๆดูนะครับ เผื่อท่านใดมี นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจ โดยเฉพาะเนื้อทองคำเนี่ย แล้วอยากจะขายนะครับ ช่องผมเพจผม รับเช่าทุกกรณีนะครับ ต้องบอกกันว่าทุกกรณีนะฮะ นะครับ ใครมีนะครับ แล้วอยากจะขายติดต่อผมผ่านช่องทางไลน์นะครับ เอาเบอร์ไปนะครับ แอดนะครับ แล้วพี่ๆก็มีพระถ่ายรูปด้านหน้านะครับ ด้านหลังพระ แล้วก็ด้านก้นที่มีตัวเลขส่งมาหาผมนะฮะ สามารถโทรส่งมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับ ส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่มี ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ากรณีถ้าอยากจะโทรนะครับ โทรในเวลาทำการ นะครับ จะสะดวกที่สุดนะครับ บางทีผมอาจจะไม่ได้รับ นะครับ ถ้าเป็นเวลาแบบค่ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ได้รับนะครับ ก็ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่ มีพระนะครับ หลวงพ่อโสธรแล้วอยากจะปล่อย นะครับ อยากจะแบ่งปันนะครับ ให้ผมเช่า ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าทุกเนื้อนะครับ ทุกพิมพ์ เนื้อเงินลอยองค์แปดเหลี่ยม เนื้อทองคำนะครับ พ่นทรายแปดเหลี่ยมนะครับ หรือจะขัดมันขัดเงา นะครับ รับทุกสภาพ นะครับ มีราคาประเมินให้คุณหมดนะครับ นะครับ พระสวยไม่สวยส่งมาหาผมได้เลย ยินดีรับเช่านะครับ นะครับ นะฮะนะครับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่านะฮะพอให้พี่ๆได้เห็นพระนะครับคร่าวๆนะครับไว้เป็นตัวอย่างว่าพระสภาพสวยๆนะครับนะครับสภาพสวยที่เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเนี่ยเป็นประมาณยังไงนะวันนี้ผมก็ตามสัญญานะเอามาให้พี่ๆดูแล้วนะครับ นะครับก็เผื่อพี่ท่านใดมีสวยๆแบบนี้ส่งมาขายผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ติดตามกันนะครับก็ใครเข้ามานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง นะครับถ้ามีพระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับอยากจะปล่อยอยากจะขายอย่าลืมนึกถึงผมนะฮะส่งมาได้เลยนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ